มื้อนี้ก้อย ก้อยก้อย ก้อยครับพี่น้องอู้พี่ล่ะ สุดยอดก้อยนี่แม่ ตกแต่งจังน้อยพี่น้องบักพริกจังน้อยเห็นบ่เนี่ยโอ้ พริกหน่วยพริกหน่วย แก้มครับ ส้ม ใส่เบิ่งส้มเพิ่นว่าส้มส้มงัว <laughs> พี่น้องเบิ่งล่ะ ส้มงัวเพิ่นพี่น้องโอ้เฮ็ดออกตอกอยู่ อืมมันเป็นตะเกียบเห็นเนาะส้มงัวเนาะ คนน่ะมีแต่ใบตอง เออ สามสั้นสี่สั้นเข้าไปเอา อะ ตำลูกอม ตำห่อน หามามาเขาห่อนๆอยู่ไหมพูดเต็มติ๊บคือเก่ามื้อนี้ เอา ก้อยพี่น้องเต็มจานปู อืม มึง สวมหัวเพิ่นพี่น้อง สวมหัว ยี่สิบบาทซื้อจากตลาดน้อยๆ ข้าวเหนียว กดต้นมะกรูด อยากนะบ่ ควักแขนไวๆอืม อืม อืม เสียก็บ่มีแนวเจ็ก ก็มีแนวแก่พี่น้องเอ้ย เข้ากันครับ อืม อืม สุดยอดพี่น้อง ยำเลยก็แซ่บยำน้ำ ว่าอยากเอาสอนสดเอาได้นะพี่น้องเนาะ ผู้ลางคนกับ <coughs> บ่มักนะพี่น้องเนาะ บ่มักบ่กิน พี่น้องในเพจเฮาคือกัน ผู้ลางคนกับกำลังพอพี่น้อง เห็นได้หลายเพจเพิ่น จมเพิ่นเว้า ว่าเพิ่นท้อเพิ่นเหนื่อย เมื่อยจังสิได้ไหนนะพี่น้องเนาะ ก็เฮ็ดต่อไปวะ เฮ็ดต่อไปสู้ต่อไป เนาะพี่น้องที่ยังบ่ได้ สู้นำกัน อืม อืม เผ็ดบักพริกดิบแบบ เอาถึงมือ อืม อืม ครับ อืม อืม แมงมันกับเนื้อ ไม่ครับ อืม อืมแมงวันโคตรผู้เลย หลายหลายจับกินซะแมงวัน อืม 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 กินไปกินมาก็อิ่มแล้วพี่น้องมา อืม แซ่บๆจังไดก็ขอขอบคุณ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 พี่น้องเด้อครับผม เอฟ ซี ที่กดติดตามให้ จนมี ผู้ติดตามพันกว่าอะไรเนี่ย นะครับ จังไดก็ ช่วยๆกันนะครับผม ไม่ว่าไร กินโดนหมดเลย ต้องฝากกินฝากนี้ อืมสั่ง สั่งแมงวัน สั่งแมงวันพี่น้อง สั่งสั่ง สั่งสักหลายคัก อืมอิ่ม อิ่ม เอาเบิดละพี่น้องมา เบิดจานที่กัน อืม อืมอืม สำหรับที่นี่พี่น้องครับ ไปแล้วครับ อิ่มแล้ว ขอบคุณครับผม